กาหมีอะหมีกาเสืออะเสือกาหมี ตาทิ้งตาทิ้งตากำลังนอนอุ่นๆอยู่ละจ้าอุ้ยจังตัวนี้กำลังนอนอุ่นๆเอาทางนี้ก็มา <laughs> โอ้ยจุยจุยจุยหงายท้องไปเลยยังสั่นละหมี เลยปิ้นท้องปิ้นไปปิ้นมายังสั่นครับเบิ่งเอาเอาเอาเบิ่งมันเห็ด <laughs> ดำน้อยจ้าเอดำน้อยปุ้ยปุ๊กปุ้ยเจ้ามอมอาจจะมอมเจ้ามอม จ้าหนูจ้าจ้า ห่วงอยู่แว่งแว่งอย่าให้มาเล่นน้ำอี ไอตัวจังเลยใช่ไหม อาบน้ำให้จังสิละพี่น้อง มาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้มเราบัดนี้ <laughs> เห็นปีกตัวไปเอ็ดอึญอยู่แต่มันมาลุมมาตุ้มกับเฮาเราบัดนี้ เอามาเล่นทางนี้ ดิ้งดิ้งจิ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 งเฮ้ยเฉือเจ้าเฉือ <laughs> กัดเฮ็ดหยังล่ะลูก แม่เพิ่นก็นั่งเบิ่งเตยเมยอยู่ ยายเป็นหนุ่มเราสิไปอ้อนอีแม่เฮ็ดหยังล่ะอ้อนแม่ดำติมี <laughs> โอ้ยแม่ลูกเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ใหญ่ครับไป ฮักกันครับไป <laughs> มันก็หูจักไปอ้อนแม่มันเด้ น้องเอ้ยความรัก แม่นแต่เขาเป็นสัตว์สี่เท้าที่เว้าบ่ได้เขาก็ยังมีความฮักลูกเขาเนาะเบิ่งพุ่น <laughs> อุ๊ยดูไอ้หมีมันเคลิ้ม <laughs> แม่มันใหญ่ให้เบิ่งมันเคลิ้มมันสิหลับแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหมีมันเคลิ้มแล้วแม่มันอั่นดูแล <laughs> ทางนี้ก็เป็นเราว่าซั่น <laughs> อยู่นี่ว่าแต่ลงมาเล่นน้ำก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องนอนเฟี้ยวจั่งซี้ เบิ่งดูมันเคลิ้มอีหลีเด้เบิ่งแม่มันใหญ่ให้ <laughs> โอ้ยเนาะ มึงดูพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเอา พุ่นน่ะเคลิ้มหลับอีหลีแม่บักหมีแม่ พุ่นน่ะเออ ความรักของแม่เนาะลูก <laughs> มารักแม่คนนี้หรือเนี่ย <laughs> ทางนี้บอกว่าอุ้ยรักแม่ทางนี้ดีจั่วใช่ไหมดีจั่วดีจั่ว <laughs> เคลิ้มดูพี่น้อง แม่มันใหญ่ให้มันเคลิ้มเราไอ้ตัวนี้ไป ฟินเลย แม่ครับผมจะหลับแล้วครับ ฟินเลยครับ นอนฟินอยู่ข้างเฮาสิล่ะพี่น้อง ความสุขของเขา ดูเดี๋ยว มันฟินอีหลีพี่น้อง พี่น้อง น้องบ่ได้นะเลือกเกิดไม่ได้ แต่หัวอกความเป็นแม่นะ ลูกเพิ่นก็ฟินนอนหงายแปหัวเด้อ โอ้ เว้าเสียงดัง แต่ว่าน้องได้ยินชัดเจนเลยค่ะเด้อ